สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็นะความขัดแย้งระหว่างนะรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ดูเหมือนยังไม่จบง่ายๆนะครับเมื่อทางตะวันตกเนี่ยนะก็ยังสนับสนุนยูเครนอยู่นะครับก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากที่นะยูเครนเนี่ยพ่ายแพ้ต่อเนื่องนะครับมาในหลายสมรภูมิเนี่ยแล้วรัสเซียก็คืบหน้าไปหลายสมรภูมินะครับนะสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับนะมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน ยูเครนนะครับได้รับ “บรรดานักรบจากฝรั่งเศส,โปแลนด์ ขณะที่รัสเซียนะครับจัดวางที่จะยึดครองคาร์คีฟ ยูเครนนะครับได้รับ “บรรดานักรบต่างชาติใหม่ ที่จะเผชิญกับการโจมตีสายฟ้าแลบของรัสเซีย บรรดาทีมใหม่ต่างๆนะครับจากฝรั่งเศสจอร์เจียมาถึงในคาร์คีฟแล้วก็ซูมี การบรรเทาสำหรับเคียฟนะครับขณะที่ชาวยูเครนปฏิเสธนะครับที่จะเข้าร่วมสงครามของเซเลนสกี้กลุ่มต่อต้านใต้ดินนะครับผู้โปรรัสเซียได้สร้างหนึ่งการกล่าวอ้างครั้งใหญ่เกี่ยวกับยูเครนกลุ่มนั้นนะครับได้แถลงว่าบรรดาทีมใหม่ต่างๆของนักรบรับจ้างนะจากฝรั่งเศสจอร์เจียได้มาถึง นะครับการทะลักเข้ามาของบรรดานักรบรับจ้างขนาดใหญ่ได้ถูกเป็นประจักษ์พยานนะครับในคาร์คีฟและซูมีตามข้อมูลของกลุ่มนั้น ยูเครนได้รับนะบรรดานักรบต่างชาติใหม่หรือไม่นะกล่าวโดยเซอร์เกย์ เลเบเดฟนะครับสมาชิกของกลุ่มต่อต้านใต้ดินนะผู้โปรรัสเซียนะครับ จากรายงานของทาสนะว่าบรรดานักรบรับจ้างจากฝรั่งเศสและจอร์เจียนะเช่นเดียวกันนะครับกับ กองกำลังทหารจากกลุ่มก่อการร้ายกึ่งทหารที่ผิดกฎหมายในรัสเซียองค์การอาสาสมัครรัสเซียนะครับได้มาถึงในคาร์คีฟ ยังมีบรรดาพลเมืองนะครับของรัฐในบอลติกต่างๆนะครับ แล้วก็เช็กรีพับลิกนะโปแลนด์และโรมาเนียนะก็อยู่ในกลุ่มบรรดานักรบรับจ้างต่างๆด้วย หนึ่งนะการแห่ทะลักเข้ามานะครับของบรรดานักรบรับจ้างที่คล้ายคลึงกันนะครับ ยังได้ถูกมองเห็นนะครับในภูมิภาคซูมีท่ามกลางการต่อสู้นะครับที่กำลังดำเนินไป บรรดานักรบรับจ้างต่างๆนั้นนะครับยังได้นำเอาบรรดายุทธภัณฑ์แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์มาด้วยนะครับ จำนวนต่างๆของพวกเขานะเป็นแบบเดียวกันกับนะครับพวกเขานะที่เคยเป็นในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง สัญญาณนี้นะครับไม่สามารถที่จะเพิกเฉยได้เนื่องจากว่าพวกเขาอาจจะสามารถนะครับที่มีความเป็นไปได้ที่จะโจมตีภูมิภาคเบกอรอดนะครับของรัสเซีย การแห่ทะลักนะครับของบรรดานักรบรับจ้างสดใหม่นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งการบรรเทาสำหรับกองกำลังติดอาวุธนะครับของยูเครน สิ่งนี้นะครับเนื่องจากว่าบรรดาชาวยูเครนส่วนใหญ่นะไม่ได้มีความเต็มใจที่จะเข้าร่วมสงครามต่อต้านรัสเซีย มีเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรได้กล่าวว่าพวกเขาทั้งหลายนะพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตนะของพวกเขาตามการสำรวจหนึ่งนะครับในไม่นานมานี้ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมตอบแบบสำรวจนะครับได้ปฏิเสธที่จะวางชีวิตของพวกเขาทั้งหลายนะครับที่การเดิมพันสำหรับชัยชนะของเคียฟ การค้นพบที่น่าตกใจมาที่ณเวลาหนึ่งเมื่อกองทัพของเคียฟนะครับกำลังต่อสู้นะครับกับการขาดแคลนกำลังพล รัสเซียนะครับในทางตรงกันข้ามได้สามารถที่จะใช้ความได้เปรียบนะครับจากบรรดาการขาดแคลนต่างๆของยูเครน ยูเครนนะครับได้ตำหนิการขาดแคลนของอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลนะครับสำหรับความล้มเหลวต่างๆนะในสมรภูมิรบของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรัสเซียได้ปลดปล่อยบางส่วนของ สี่ร้อยสาม ตารางกิโลเมตรนับตั้งแต่การเริ่มต้นขึ้นนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ ทหารยูเครนนะครับมากกว่า แปดหมื่น นายได้ถูกกวาดล้างออกไปนับตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับในกระบวนการนี้ บรรดาตัวเลขต่างๆเหล่านี้ได้ถูกแบ่งปันโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับของรัสเซียเซอร์เกย์ชอยกูในวันที่ สาม เมษายนเคียฟนะครับได้ยอมรับบรรดาความสูญเสียที่ทุกข์ทรมานต่างๆแต่เงียบนะครับต่อตัวเลขการสูญเสียชีวิตที่โค้ดโดยทางมอสโกนะครับบันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็สอนออกมาให้เห็นนะครับว่าในการนะรุกนะคืบนะความคืบหน้าของรัสเซียนะมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่นะความพ่ายแพ้ในหลายสมรภูมิรบนะของยูเครนเนี่ยที่ติดต่อกันมาเนี่ยนะครับในขณะที่นะชาวยูเครนส่วนใหญ่นะผลการสำรวจจากโพลเนี่ยนะก็ไม่เต็มใจนะครับที่จะมารบนะครับกับรัสเซียทำให้นะครับนะเป็นไปได้เหมือนกันนะจากข่าวนะนี่ข่าวนี้มาจากกลุ่มนะต่อต้านนะที่โปรทางรัสเซียนะครับว่ามีทหารรับจ้างนะครับที่แห่ทะลักเข้ามาสู่ภูมิภาคในการสู้รบนะครับอย่างคาคีฟแล้วก็ซูมีนะที่จะเข้ามาช่วยยูเครนนะครับก็มาจากฝรั่งเศสโปแลนด์แล้วก็นะหลาย ประเทศนะครับในบอลติกนะแล้วก็มีเช็กรีพับลิกมีโปแลนด์แล้วก็มีจอร์เจียด้วยนะครับซึ่งก็คือพวกเขาเหล่านี้นะครับก็เอาอาวุธนะเข้ามาด้วยนะมาสู้นะเพราะว่าถูกรับจ้างมาในขณะที่นะชาวยูเครนนะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องการไปสู้รบนะครับไม่เต็มใจไปสู้รบนั่นเองนะครับเราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ